สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ เคาะประกันรายได้ข้าวงวด 7 ข้าวหอมมะลิได้รับเงินชดเชยติดต่อกันมากสุดนะคะ ค่ะวันที่ 22 ธันวาคม 63 เวลา 8:59 น.นะคะ อันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีกับข้าวหอมมะลิเรานะจ๊ะเนาะ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับและดูแลกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะท่านก็เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา ที่ประชุมได้พิจารณาอนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่ 1 งวดที่ 7 นะคะโดยมีมติจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 63/64 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 20 ธันวาคม 63 จำนวน 5 ชนิดข้าวนะคะก็มีข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกหอมปทุมธานีและข้าวเปลือกเหนียวซึ่งเป็นการจ่ายชดเชย 7 งวดติดต่อกันนะคะ 7 งวดติดต่อกันนะคะเพราะข้าวเปลือกทุกชนิดยังมีราคาต่ำกว่าราคาประกันรายได้โดยผลการพิจารณาราคาตลาดปัจจุบันกับราคาที่ประกันรายได้พบว่าราคาข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ตันละ 12,425 บาท 46 สตางค์มีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายอยู่ที่ตันละ 2,574 บาท 54 สตางค์ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่อยู่ที่ตันละ 11,982 บาท 48 สตางค์มีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายอยู่ที่ตันละ 2,017 บาท 52 สตางค์ส่วนข้าวเปลือกเจ้าอยู่ที่ตันละ 9,429 บาท 59 สตางค์มีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายอยู่ที่ตันละ 570 บาท 41 สตางค์นะคะข้าวเปลือกหอมปทุมธานีอยู่ที่ตันละ 11,465 บาท 25 สตางค์ มีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายอยู่ที่ตันละ 534 บาท 75 สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวจะอยู่ที่ตันละ 11,400 บาท 10 สตางค์ มีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายอยู่ที่ตันละ 599 บาท 90 สตางค์นะคะ อันนี้สำหรับ เกษตรกรที่จะได้รับเงินส่วนต่างงวดที่ 7 ก็มีดังนี้นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิก็จะได้รับอยู่ที่ 36,043 บาท 56 สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่จะได้รับอยู่ที่ 32,280 บาท 32 สตางค์นะคะ ส่วนข้าวเปลือกเจ้าอยู่ที่ 17,112 บาท 30 สตางค์ค่ะ ส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมธานีจะได้รับ 13,368 บาท 75 สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียวจะได้รับที่ 9,598 บาท 40 สตางค์นะคะ สำหรับโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวได้ประกันราคาข้าวเปลือก 5 ชนิดนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาทไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 14,000 บาทไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาทไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 11,000 บาทไม่เกิน 25 ตัน ส่วนข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาทไม่เกิน 16 ตันนะคะ อย่างไรก็ตามมาตรการเสริมอื่นๆเพื่อชะลอผลผลิตข้าวสู่ตลาดอย่างเช่นโครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกนาปี ให้ค่าเก็บ ตันละ 1,500 บาท เป้าหมายอยู่ที่ 1.5 ล้านตัน โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรสหกรณ์เสียดอกเบี้ยร้อยละ 1 เป้าหมายอยู่ที่ 1.5 ล้านตัน และโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการการค้าข้าวในการเก็บสต็อกเพื่อชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการร้อยละ 3 เป้าหมายอยู่ที่ 4 ล้านตัน อันนี้ก็คือรายละเอียดสำหรับ ข่าวในวันนี้นะคะ การเคาะประกันรายได้ข้าวงวดที่ 7 นะคะ MaeGai ย้ำอีกทีนึงก็ได้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับงวดที่7ข้าวเปลือกหอมมะลิจะได้รับอยู่ที่ 36,043 บาท 56 สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่จะได้รับ 32,280 บาท 32 สตางค์นะคะ ส่วนข้าวเปลือกเจ้าจะได้รับอยู่ที่ 17,112 บาท 30 สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะคะ ขออภัยนะคะ จะได้รับอยู่ที่ 13,368 บาท 75 สตางค์นะคะ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวก็จะได้รับอยู่ที่ 9,598 บาท 40 สตางค์นะคะสำหรับงวดที่ 7 นะคะ สำหรับวันนี้ MaeGai ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวแค่นี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ MaeGai ได้ทำคลิปต่อๆไป กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ